ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดูดวงชะตาครึ่งปีหลัง 2567 ของชาวราศีตุลหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลค่ะ โดยจะอ้างอิงตำแหน่งของตัวดวงดาวที่จะโคจรย้ายเปลี่ยนราศีในแต่ละช่วงเดือนมาเป็นคำพยากรณ์ ชาวราศีตุลหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลท่านมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีในช่วงปี 2567 นี้ ดาวศุกร์ก็เป็นดาวอีกหนึ่งดวงที่โคจรอยู่ในตำแหน่งของดาววิปริตมีการเดินหน้าเร็วกว่าปกติค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ดวงชะตาของตัวท่านก็จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดระยะเวลา โดยเฉพาะในช่วงของต้นปีที่ผ่านมามีอิทธิพลของดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวใหญ่โคจรยกย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ในราศีพฤษภก็จะส่งผลกับการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีตุลและลัคนาราศีตุล เริ่มต้นกันในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวจะมีการโคจรยกย้ายเข้ามาสถิตในราศีกรกฎเป็นภพกัมมะของเจ้าชะตา ดาวศุกร์มีบทบาทความสำคัญเพราะเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะในช่วงแรกที่ดาวศุกร์โคจรอยู่ในราศีกรกฎนี้อิทธิพลของความเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะจะให้ผลของการเปลี่ยนแปลงดาวศุกร์จะอยู่ในราศีกรกฎร่วมกับตัวดาวพุธซึ่งดาวคู่นี้เมื่อโคจรเข้ามาร่วมกันอยู่ในราศีธาตุน้ำยิ่งส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงในทิศทางในมุมของตัวการงานในช่วงจังหวะนี้เจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้ลาภผลมีโอกาสที่จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงมีโชคลาภทางไกลนะการเปลี่ยนแปลงในมุมของตัวการงานจะส่งผลดีกับดวงชะตาของตัวท่านซึ่งตัวดาวศุกร์และตัวดาวพุธเขาโคจรร่วมกันเนี่ยยิ่งส่งผลดีทำให้ดาวคู่นี้มีกำลังเจ้าชะตามีโอกาสที่จะไปได้ดีต่างถิ่นต่างที่หรือต่างแดน ในวันที่ 13 กรกฎาคมดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภเป็นภพมรณะของเจ้าชะตา ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและเป็นดาวคู่ครองคนรักเมื่อโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีพฤษภอิทธิพลของความเป็นดาวการเงินจะให้ผลของการเปลี่ยนแปลงการเงินไปตกมรณะในช่วงจังหวะนี้เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ของการใช้จ่ายเงินที่มากเกินกำลังนะการสะสางการเคลียร์ปัญหาภาระค่าใช้จ่ายตลอดจนภาระหนี้สินก็จะมีเกิดขึ้นได้ อิทธิพลของตัวดาวอังคารโคจรร่วมกับตัวดาวพฤหัสเป็นดาวคู่สมพลในช่วงจังหวะนี้ทิศทางกระแสการเงินมีเกิดขึ้นแล้วก็เข้ามาแต่อาจจะเป็นลักษณะของการเงินที่ผ่านมือรับซ้ายจ่ายขวาหรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการใช้จ่ายเงินไปกับการประกอบธุรกิจหรือการลงทุน ดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนของตัวดาวศุกร์ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกัน ดาวศุกร์โคจรอยู่ในภพการงานในช่วงจังหวะนี้กระแสการเงินการงานจะมีความเกี่ยวพันและเชื่อมโยงกัน ในวันที่ 16 กรกฎาคม ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะจะโคจรเข้ามาสถิตในราศีกรกฎเป็นภพการงานของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์โคจรร่วมกับตัวดาวศุกร์และตัวดาวพุธถือว่าดาวทั้ง3ดวงนี้เมื่อเขาโคจรเข้ามาร่วมกันก็จะให้ผลของการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในมุมของตัวลาภผลการงานความสำเร็จโชคลาภฟลุกๆก็จะมีเกิดขึ้น เจ้าชะตาจะมีความหลากหลายในมุมของตัวการงานมีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนบางท่านก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลไปได้ดีต่างถิ่นต่างที่หรือต่างแดน ในช่วงจังหวะนี้เจ้าชะตาท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการติดต่อการสื่อสารการเจรจาตัวแทนนายหน้าประชาสัมพันธ์หรือธุรกิจออนไลน์มีโอกาสที่จะมีลาภผลดี อิทธิพลของดาวอาทิตย์โคจรร่วมกับตัวดาวศุกร์เป็นดาวคู่สมพลดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวเจ้าชะตาก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถใช้ไหวพริบปฏิภาณในการสะสางหรือแก้ปัญหาสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับในธุรกิจการงานถือว่าตำแหน่งของดาวทั้ง3ดวงนี้เมื่อเขาโคจรเข้ามาร่วมกันจะส่งผลดีกับชาวราศีตุลและลัคนาราศีตุล ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ค่ะดวงชะตาของตัวท่านจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงอิทธิพลของตัวดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวจะโคจรยกย้ายออกจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ในช่วงของวันที่2สิงหาคม ดาวศุกร์จะอยู่ในตำแหน่งของการโยกหลังถึงตัวราศีและลัคนาของตัวท่านจะส่งผลดีการแสวงหาลาภผลความสำเร็จโชคใหญ่เกณฑ์การเดินทางไกลจะมีเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะลาภผลที่เกี่ยวข้องกับในมุมของตัวการงานการเรียนการศึกษา ในวันที่ 17 สิงหาคมดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์เป็นภพลาภะของเจ้าชะตาและโคจรสถิตร่วมกับตัวดาวศุกร์ เมื่อดาวสองดวงนี้โคจรเข้ามาร่วมกันอยู่ในตำแหน่งของการโยกหลังถึงตัวราศีและลัคนาของตัวท่านส่งผลดีทำให้เจ้าชะตามักจะมีลาภผลความสำเร็จโชคใหญ่เกณฑ์การเดินทางไกลจะมีเกิดขึ้นได้การแสวงหาลาภผลความสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะมีผู้ใหญ่มิตรสหายเพื่อนใหม่ตลอดจนวงสังคมนะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องราวต่างๆบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ลาภผลหรือลาภก้อนใหญ่ ในวันที่ 26 สิงหาคม ดาวอังคารเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนปัตตนิจะโคจรยกย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน เป็นภพสุภะของเจ้าชะตา ในทิศทางด้านนี้ การเปลี่ยนแปลงของตัวดาวอังคารจะมาให้ผลกับการเปลี่ยนแปลงในด้านดี เจ้าเรือนปัตตนิโคจรอยู่ในภพของความเป็นสุภะ หุ้นส่วน คู่ค้า คู่สัญญา ตลอดจนเพศตรงข้าม หรือคนที่มีวัยวุฒิมากกว่าก็จะเข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนในเรื่องราวต่างๆของเจ้าชะตา ในช่วงจังหวะนี้ดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนของตัวดาวพุธ ซึ่งตัวดาวพุธเองก็ยังโคจรสถิตอยู่ในภพการงานนะเจ้าชะตาเองก็มักจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน แต่การงานก็ยังมีความผันผวน เพราะอิทธิพลของความเป็นดาววิปริตก็จะให้ผลของการเปลี่ยนแปลงในช่วงของวันที่ 27 สิงหาคม ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัว จะโคจรยกย้ายเข้าสู่ในราศีกัน เป็นภพวินาศนะของเจ้าชะตา ในช่วงจังหวะนี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังเกณฑ์การเดินทางไกล การไปต่างถิ่นต่างที่หรือต่างแดน อาจจะมีอุปสรรคปัญหา อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ อีกนิยามความหมายหนึ่งของตัวดาวศุกร์ก็คือดาวเจ้าเรือนมรณะ มรณะไปตกวินาศ เรื่องร้ายก็จะกลายเป็นเรื่องดี บางท่านก็อาจจะมีโชคจากการเดินทางไกล หรืออาจจะไปได้ดีต่างถิ่นต่างที่หรือต่างแดน ในช่วงของเดือนกันยายน 2567 นี้ การโคจรย้ายของตัวดวงดาวที่จะโคจรย้ายเปลี่ยนราศีเปลี่ยนตำแหน่งจะส่งผลถึงในมุมของตัวการงานและลาภผลที่จะมีเกิดขึ้นกับดวงชะตาของตัวท่าน เริ่มต้นกันในวันที่ 1 กันยายน ดาวพุธจะโคจรยกย้ายออกจากราศีกรกฎเข้าสู่ในราศีสิงห์ อยู่ในตำแหน่งของการโยกหลังถึงตัวราศีลัคนาของตัวท่าน และโคจรสถิตร่วมกับตัวดาวอาทิตย์ เมื่อดาวคู่นี้เขาโคจรเข้ามาร่วมกัน เป็นดาวคู่เจรจา ส่งผลดี วาจาของตัวท่านจะก่อให้เกิดทรัพย์ จะติดต่อเจรจาขอความช่วยเหลือหรือพูดคุยอะไรในช่วงจังหวะนี้ถือว่ามีโอกาสที่การเจรจาจะราบรื่น วาจาของตัวท่านจะก่อให้เกิดลาภผล มีความสำเร็จ และเจ้าชะตามักจะมีผู้ใหญ่นะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องราวต่างๆ ในวันที่ 17 กันยายน ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะจะโคจรย้ายเข้ามาสถิตในราศีกัน เป็นภพวินาศนะของเจ้าชะตา ในช่วงจังหวะนี้ดาวลาภผลโคจรอยู่ในภพของความเป็นวินาศ ดวงโชคลาภก็ไม่ค่อยจะโดดเด่นสักเท่าไหร่ และดาวอาทิตย์โคจรร่วมกับตัวดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวในช่วงจังหวะนี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังการเดินทางการเข้าสังคมการพบปะมิตรสหายหรือเพื่อนใหม่ต้องเพิ่มความระมัดระวังเพราะกลุ่มคนเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะนำพาเรื่องราวของความเดือดร้อนความเสียหายมาให้กับดวงชะตาของตัวท่านอาจจะมีอุปสรรคมีศัตรูคู่แข่งขันที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ในวันที่ 19 กันยายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกันเป็นภพวินาศนะของเจ้าชะตาดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศค่ะเมื่อโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนชะตาของตัวเองได้ตำแหน่งของความเป็นเกษตรอิทธิพลของตัวดาวพุธก็อาจจะไม่ได้ส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงแต่เมื่อเขาโคจรเข้ามาร่วมกันกับตัวดาวอาทิตย์และตัวดาวศุกร์การเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลานี้ก็จะมีเกิดขึ้นสิ่งที่ชาวราศีตุลและลัคนาราศีตุลเองต้องเพิ่มความระมัดระวังก็คือการติดต่อการสื่อสารการเจรจาการทำธุรกรรมการลงลายมือชื่อการเซ็นสัญญาหรือการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวลาภผลประโยชน์ต้องเพิ่มความระมัดระวังท่านอาจจะมีศัตรูลับๆที่คอยกลั่นแกล้งหรือบางท่านก็อาจจะมีศัตรูนะจากในการทำงาน ในช่วงระยะเวลานี้มีหลายสถานการณ์ที่ชาวราศีตุลและลัคนาราศีตุลเองต้องระมัดระวังเกณฑ์การเดินทางไกลการไปในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยต้องตรวจสอบยวดยานพาหนะก่อนการเดินทางในวันที่ 21 กันยายนดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีตุลทับลัคนาเรือนชะตาของตัวท่านดาวศุกร์จะอยู่ในตำแหน่งของความเป็นเกษตรดวงชะตาของตัวท่านนั้นจะกลับมามีความมั่นคงความคิดการตัดสินใจนะจะมีความเขาเรียกว่าเด็ดขาดในช่วงจังหวะนี้เมื่อดาวประจำตัวเรามีความเข้มแข็งอยู่ในตำแหน่งของความเป็นเกษตรดวงชะตาของตัวท่านนั้นก็จะค่อยๆที่จะดีขึ้นตามลำดับตามกำลังของตัวดาวศุกร์แต่ดาวศุกร์เขาอยู่ในตำแหน่งของตัวดาวเสาร์จะโคจรอยู่ในราศีตุลเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ก็จะให้ผลดี ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ค่ะการโคจรย้ายของตัวดวงดาวในการเปลี่ยนแล้วก็ย้ายราศีจะส่งผลกับการเปลี่ยนแปลงกระดวงชะตาของตัวท่านในช่วงของวันที่ 6 ตุลาคมดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีตุลเป็นภพตนุหรือทับลัคนาเรือนชะตาของตัวท่านดาวพุธโคจรร่วมกับตัวดาวศุกร์ส่งผลดีวาจาของตัวท่านจะก่อให้เกิดทรัพย์บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่มีเกณฑ์การเดินทางไกลลาภผลความสำเร็จจะมีเกิดขึ้นกับดวงชะตาของตัวท่านในช่วงจังหวะนี้ดาวคู่นี้เขามีกำลังนะที่จะให้ผลของการเปลี่ยนแปลงความมีเสน่ห์ในตัวคุณเองเนี่ยจะส่งผลดีทำให้เรียกว่าจะดึงดูดเรื่องราวดีๆที่จะมีเกิดขึ้น ในช่วงของวันที่ 16 ตุลาคม ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวจะโคจรยกย้ายออกจากราศีตุลเข้ามาสถิตในราศีพิจิกเป็นภพการเงินของเจ้าชะตา การแสวงหาลาภผลความสำเร็จจะมีเกิดขึ้น ในช่วงจังหวะนี้เจ้าชะตาจะเป็นคนที่คิดวางแผนบริหารจัดการในมุมของตัวการเงิน อะไรที่จะเป็นลาภผลเป็นผลประโยชน์ เป็นสิ่งที่เราพึงจะได้รับ เจ้าชะตาก็สามารถที่จะเรียกฟันฝ่าสิ่งต่างๆ เป็นช่วงที่ดาวโคจรเข้าไปทำมุมสัมพันธ์ในด้านดี และดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรสถิตอยู่ในราศีมิถุนเป็นภพสุภะของเจ้าชะตา ในวันที่ 17 ตุลาคม ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะจะโคจรยกย้ายเข้ามาสถิตในราศีตุลทับลัคนาเรือนชะตาของตัวท่าน อาทิตย์ทับอาทิตย์ อาทิตย์ทับลัคอาจจะมีเรื่องราวของความร้อนใจมีเกณฑ์ของการเดินทางไกล แต่เมื่ออาทิตย์โคจรเข้ามานะอยู่ในตำแหน่งของความเป็นเรือนชะตาของตัวท่านนี้ก็ทำให้เราเองก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภลาภผลนะที่จะมีเกิดขึ้น แต่อาจจะเป็นโชคลาภที่ได้จากการเดินทางไกลหรือไปได้ดีต่างถิ่นต่างที่หรือต่างแดน ในวันที่ 19 ตุลาคม ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินและดาวหุ้นส่วน จะโคจรยกย้ายเข้าสู่ในราศีกรกฎเป็นภพกรรมะของเจ้าชะตา ดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งของตัวดาวหม่นจะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีกรกฎนานกว่าปกติ แต่อิทธิพลของตัวดาวอังคารในช่วงระยะเวลานี้จะให้ผลนะในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับตัวการเงิน ต้องวางแผนบริหารจัดการในมุมของตัวการเงินให้ดี บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการใช้จ่ายเงินไปกับการลงทุนการประกอบธุรกิจ แต่ลาภผลในช่วงระยะเวลานี้ก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งทิศทางในด้านดี การประกอบธุรกิจ สิ่งต่างๆก็มีโอกาสที่จะเรียกประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ที่จะได้รับลาภผล ในวันที่ 24 ตุลาคม ดาวพุธจะโคจรยกย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิกค่ะ เป็นภพการเงินของเจ้าชะตา ดาวพุธจะโคจรร่วมกับตัวดาวศุกร์และตัวพระเกศอิทธิพลของความเป็นดาวเจ้าเรือนนะคะวินาศในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะให้ผลของการเปลี่ยนแปลงก่อนการใช้จ่ายเงินการบริหารการจัดการต่างๆ ก็อาจจะต้องเรียกว่าวางแผนให้รัดกุมนะภาระค่าใช้จ่ายก็อาจจะมีมากเกินกำลัง โดยเฉพาะท่านใดที่กำลังริเริ่มลงมือทำหรือประกอบธุรกิจในลักษณะของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา ความผันผวนความไม่แน่นอนนะซึ่งจะเกี่ยวข้องกับผู้ร่วมหุ้นลงทุนเกี่ยวข้องกับตัวการเงินจะมีเกิดขึ้นได้ เพราะตำแหน่งของตัวดาวพุธโคจรอยู่ในความเป็น เรียกว่าดาววิปริตอยู่ในตำแหน่งของความเป็นดาวหม่นจะโคจรสถิตอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยค่ะนานกว่าปกติ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะจะมีการโคจรย้ายของตัวดวงดาวเพียงแค่2ดวงค่ะนั่นก็คือดาวศุกร์และตัวดาวอาทิตย์เริ่มต้นกันในช่วงของวันที่ 9 พฤศจิกายนดาวศุกร์เจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนมรณะจะโคจรยกย้ายเข้าสู่ในราศีธนูเป็นภพสหัชชะของเจ้าชะตา ดาวศุกร์จะอยู่ในตำแหน่งของการโยกหน้าถึงตัวราศีและลัคนาของตัวท่านในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางการเข้าสังคมการติดต่อการสื่อสารการเจรจาเพราะในภพของความเป็นสหัชชะหมายถึงจำนวนคนหมู่มากหมายถึงมิตรสหายหรือเพื่อนเก่าหมายถึงคนที่เราจะต้องเข้าไปติดต่อขอความช่วยเหลือ หรือเป็นคนที่เราจะต้องเข้าไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องในเรื่องราวต่างๆอาจจะเป็นในมุมของการงานหรือลาภผลหรือสิ่งที่เรากำลังที่จะริเริ่มลงมือทำดาวศุกร์โคจรไปอยู่ในเรือนของตัวดาวพฤหัสซึ่งในช่วงเวลานี้ดาวพฤหัสโคจรอยู่ในราศีพฤษภเป็นภพมรณะนะอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางนะอาจจะไปได้ดีต่างถิ่นต่างที่หรือต่างแดนหรือมิตรสหายคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเราก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลไม่ใช่คนใกล้นะคะในช่วงจังหวะนี้ ในวันที่ 16 พฤศจิกายนดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะจะโคจรเข้ามาสถิตในราศีพิจิกค่ะนะเป็นภพการเงินของเจ้าชะตาในช่วงจังหวะนี้ทิศทางกระแสการเงินของเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงก็มีโอกาสที่จะมีลาภผลในมุมของตัวการเงินโดยเฉพาะลาภผลที่จะได้จากสิ่งที่เราไม่คาดคิดหรือสิ่งที่เราไม่คาดฝันหรือลาภผลจากโชคลาภฟลุกๆก็จะมีเกิดขึ้นได้ เพราะอิทธิพลของตัวดาวอาทิตย์เขาโคจรร่วมกับตัวดาวพุธซึ่งเป็นดาวคู่เจรจานานทิศทางกระแสการเงินในช่วงจังหวะนี้ก็มีเขาเรียกว่าเกิดขึ้นแล้วก็เข้ามาแต่อาจจะเป็นลักษณะของการเงินที่ผ่านมือหรือการเงินที่ได้จากการติดต่อการสื่อสารการเจรจานะก็ถือว่าในช่วงจังหวะนี้มีเงินเข้ามาแต่การบริหารจัดการหรือการจัดสรรเงินชาวราศีตุลและลัคนาราศีตุลเองก็ต้องวางแผนบริหารจัดการเพราะตำแหน่งของตัวดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินยังอยู่ในราศีกรกฎและอยู่ในตำแหน่งของตัวดาวหม่นความไม่แน่นอนความผันผวนในมุมของตัวการเงินก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ ในช่วงของเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปี 2567 ตำแหน่งของตัวดวงดาวที่จะโคจรย้ายเปลี่ยนราศีย่อมส่งผลกับการเปลี่ยนแปลงกับดวงชะตาของตัวท่าน ในวันที่ 5 ธันวาคมค่ะดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวจะโคจรเข้าสู่ในราศีมังกรเป็นภพพันธุของเจ้าชะตา ในช่วงจังหวะนี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังนะอุปสรรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บการเปลี่ยนแปลงซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่คนในครอบครัวบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยหรือมีโอกาสที่ผู้ใหญ่คนในครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยได้ ในวันที่ 16 ธันวาคม ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะจะโคจรย้ายเข้ามาสถิตในราศีธนู เป็นภพสหัชชะของเจ้าชะตา ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะมีเกณฑ์ของการเดินทาง การสัญจรมีโอกาสได้พบปะมิตรสหายนะเพื่อนเก่าตลอดจนวงสังคม การติดต่อการสื่อสารการเจรจามักที่จะมีลาภผลดี เพราะดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในเรือนของตัวดาวพฤหัสถือว่าเป็นดาวคู่มิตร ในวันที่ 30 ธันวาคม ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวจะโคจรยกย้ายออกจากราศีมังกร เข้ามาสถิตอยู่ในราศีกุมเป็นภพปุตตะของเจ้าชะตา ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งของการตีโกนถึงตัวราศีและลัคนาของตัวท่าน และโคจรร่วมกับตัวดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรู ในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ เจ้าชะตาอาจจะมีสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากใจ มีเรื่องราวของความหนักใจที่อาจจะเกิดขึ้นจากบริวารหรือคนในครอบครัว ตลอดจนในช่วงระยะเวลานี้การร่วมหุ้นการประกอบธุรกิจนะหรือการค้าขายอะไรร่วมกับบริวารลูกน้องนะหรือคนในครอบครัวหรือคนที่มีวัยวุฒิมากกว่าแต่เป็นลูกน้องเราในช่วงเวลานี้เขาอาจจะทำให้เราเดือดร้อนหรือเสียหาย หรือมีเรื่องราวของตัวปากเสียงหรือเหตุทะเลาะเบาะแวงซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ ตลอดระยะเวลา 6 เดือนสุดท้ายของปี 2567 มีตำแหน่งของตัวดวงดาวที่เขายกย้ายออกจากราศีหนึ่งไปสู่อีกราศีหนึ่งก็จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลง มีทั้งบางช่วงบางจังหวะที่ดาวโคจรเข้ามาให้คุณกับดวงชะตาของตัวท่าน แต่ก็มีบางช่วงบางจังหวะที่ดาวโคจรเข้าไปอยู่ในภพที่เสีย อาจจะให้ผลเสียในช่วงระยะเวลานั้นๆค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีตุลและลัคนาราศีตุลในช่วงของ 6 เดือนสุดท้ายของปี 2567 ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ